คุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์โผล่คอมเมนต์หลังกรรชัยให้แม่ฟร้องศุภกิจโชว์หน้า ล่าสุดทางด้านเอชุติมาและฟร้องศุภกิจพร้อมด้วยคุณแม่ ได้เดินทางมานั่งพูดคุยในรายการโหนกระแส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเทปนี้มีคนดูไลฟ์สดทะลุแสนกันเลยทีเดียว โดยทางด้านเอชุติมาได้เล่าในรายการโหนกระแสว่าเอชุติมาคบฟร้องศุภกิจมาหกปีกว่า ตั้งแต่ฟร้องอายุสิบเก้าเออายุห้าสิบพวกเราอายุห่างกันสามสิบเอ็ดปีนอกจากนี้เอชุติมายังเป็นคนส่งฟร้องเรียนหกปีแต่จนตอนนี้ก็ยังไม่จบซึ่งทางด้านเอชุติมา ให้เหตุผลว่าอยากให้อนาคตน้องจริงๆส่วนฟร้องศุภกิจบอกว่าที่เรียนไม่จบต้องรับส่ง พี่เอไปทำงานตลอดล่าสุดทางด้านเพจอัพสองยูฮาได้ออกมาโพสต์รูปภาพช่วงหนึ่งในรายการโหนกระแสที่ทางด้านหนุ่มกรรชัย ได้ให้แม่ฟร้องศุภกิจถอดแมสโชว์หน้ากลางรายการพร้อมได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พี่หนุ่มบอกให้คุณแม่ถอดหน้ากากออกทีวีแล้วชมว่าสวยไม่หยุดบอกแม่ตึงมากตึงทั้งหน้าทั้งนิสัยเลย ซึ่งงานนี้มีทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์พ่อของสงกรานต์เตชะณรงค์ ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังเห็นข่าวดังกล่าวอีกด้วยโดยได้เข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปน้ำตาซึม ซึ่งก็ทำเอาชาวเน็ตกดไลค์กันเพียบ